ตอบได้กันไหมครับ GDP สูงสุด GDP คืออะไร สิ่งที่น้องต้องตอบได้อันแรกคือ GDP คืออะไรครับ GDP คือดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สิ่งที่เขาผลิตได้ในประเทศเนี่ย มากที่สุด อ้าวแล้วประเทศไหนจะผลิตได้มากที่สุดประเทศไหนคนเยอะมันก็ผลิตได้เยอะคิดแค่นั้นนะ ประเทศไหนคนเยอะสุดในโลก ประเทศจีน GDP สูงสุดครับ สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อไปขายได้มากที่สุดเลย GDP คือดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ นะอะไรที่ถามว่าที่สุดในโลกเนี่ยมันต้องนึกถึงไอ้ที่ประเทศที่มีคนเยอะๆคนเยอะอันดับหนึ่งคือจีนอันดับสองคืออินเดีย บางคนไปตอบอเมริกา อเมริกาค้าอาวุธอย่างเดียว บางคนไปตอบญี่ปุ่น นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องมีเซนส์ในการตอบด้วยเขาถามอะไร GDP สมัยก่อนเนี่ยมันถามเลย GDP หมายถึงอะไร ดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งมันจะคู่กับ GNP ไปเทียบกับต่างประเทศครับดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมนานาชาติ ซึ่งไม่ค่อยออกข้อสอบตรงนี้ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเขามาดูอะไรเขามาดูว่าเอ้ยประเทศเราเนี่ยเป็นไงเทียบกับโลก นะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เอ๊ะเป็นไงเนี่ยเรื่องเม็ดเงินภายในประเทศเงินเข้าเงินออก และประเทศมีการแก้ไขอย่างไรมีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยไหม ทำไมดอกเบี้ยถูกเงินฝากเงินกู้ทำไมมันแพงกว่า เพื่ออะไรการใช้นโยบายพวกนี้ หรือการเปลี่ยนแปลงค่าเงิน ประเทศไทยปัจจุบันใช้ อัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินเนี่ยแบบใดครับ ปัจจุบันใช้แบบลอยตัวแบบมีการบริหารจัดการ แต่ในอดีตประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศแบบ fixed rate คือตายตัว ดอลลาร์ละ25 บาทนั่นคือ fixed rate ล็อกเลยไม่มีขึ้นลง ต่อมาวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เป็นไง ประเทศไทยใช้ค่าเงินลอยตัว ให้ลอยตัวตามตลาดโลกเลย จาก25 บาทชั่วข้ามคืนกลายเป็น ดอลลาร์ละ50 บาท ซึ่งในสมัยนั้นเป็นไงครับ มีหลายคนรู้ก่อนนะคนที่รู้ก่อนเป็นไงรวยชั่วข้ามคืนครับ มี 5,000 ล้าน ไปซื้อดอลลาร์เลยคืนนี้พรุ่งนี้ไปแลกคืนได้ 10,000 ล้านบาท ถามว่าอย่างพวกเราถ้ารู้ก่อนเป็นไง ก็จนเหมือนเดิม เพราะอะไรครับเรามีอยู่1,000 เดียวฮะเราไปซื้อ1,000พรุ่งนี้มี 2,000 กิน2 วันก็หมด นะฮะแต่คนที่มีเงินแล้วเขาได้จังหวะตรงเนี้ย นะมีหลายคนนะฮะที่รวยในชั่วข้ามคืนในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ซึ่งไทยใช้ระบบค่าเงินแบบลอยตัวการแลกเปลี่ยนค่าเงิน แต่ปัจจุบันประเทศไทยใช้ รูปแบบการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยแบบลอยตัวแบบมีการบริหารจัดการครับ ลอยตัวแต่มีการบริหารจัดการคือมีการแทรกแซงค่าเงินด้วยโดยธนาคารแห่งประเทศไทย นี่ตรงนี้ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าปูพรมเนี่ยย้อนไปเนี่ยความสำคัญมันหยุดเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่18ฮะ ศตวรรษที่18เกิดอะไรขึ้นมาครับศตวรรษที่18เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจก็ก่อนศตวรรษที่18เกิดอะไรขึ้นฮะคนผลิตสินค้าและบริการด้วยมือฮะ ทำมือ ถามว่าทำมือมันจะได้กี่ชิ้น วันหนึ่งไม่กี่ชิ้นฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำมาก็แลกเปลี่ยนขายกันในหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆได้ แต่พอมาผ่านมาถึงศตวรรษที่18มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมใช้เครื่องจักรในการผลิตสินค้าและบริการ ใช้เครื่องจักรผลิตเป็นไงฮะโอ้โหวันหนึ่งมันผลิตออกมาเพียบเลย นะครับเพียบเลยมันจึงมีความต้องการที่จะขาย นะไปขายตรงไหนดีมันก็เลยเรื่องเศรษฐกิจสำคัญในตอนนี้โดยบิดาแห่งเศรษฐกิจก็คืออดัมสมิธ นะอดัมสมิธนี่เป็นบิดาของทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจเลย พอมันผลิตของได้เยอะมันก็อยากขายคนซื้อมันอยากซื้อไหมมันก็ขึ้นอยู่กับราคา น้องก็ต้องรู้จักคำว่าอุปสงค์และอุปทาน เพราะถ้าเกิดโจทย์ข้อสอบมันถามน้องครับว่า ถ้าราคาสินค้าแพง อุปสงค์เป็นอย่างไรอุปทานเป็นอย่างไร เอาหนูยังไม่รู้เลยอุปสงค์คืออะไรอุปทานคืออะไร demand ครับคำแรก demand demand คือความต้องการซื้อ อีกคำหนึ่งที่แปลความหมายคืออุปสงค์ฮะ ประสงค์จะซื้อจำไว้ demand demand ประสงค์จะซื้อ demand คืออุปสงค์คือความต้องการซื้อ อีกคำหนึ่งคือ supply supply คืออุปทาน หรือความต้องการขายอุปทานคือนึกไปเองใช่ไหมฮะอุปทานนึกไปเองว่าโอ้โหคนอยากจะซื้อสินค้าเราต้องผลิตเยอะๆความต้องการขายครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาสินค้าแพง อุปสงค์เป็นไง ราคาของแพงอุปสงค์เป็นไงความต้องการซื้อ น้องอยากซื้อไหมของแพง ไม่อยากซื้อเพราะฉะนั้นอุปสงค์ก็จะน้อยความต้องการซื้อน้อย demand ก็น้อยครับ เพราะมันคำคำเดียวกัน ถ้าราคาของแพงอุปทานเป็นไงครับ อุปทานเยอะครับอยากขายครับ supply สูง demand สูง ถ้าราคาของถูกล่ะ ราคาของถูกความต้องการซื้อก็จะเยอะจะสูง นั่นคือ demand สูง อุปสงค์สูง เอาแล้ว supply ล่ะของถูกอยากขายไหม เนาะของถูกอยากขายไหม ไม่อยากขายเพราะฉะนั้น supply ถ้าของถูกเนี่ย supply ก็จะต่ำนะความต้องการขายไม่มีฮะใครอยากขายของถูกไม่มี อุปทานก็จะต่ำเหมือนกันนี่คือ demand supply และน้องต้องรู้ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยในโลกนี้ มีระบบเศรษฐกิจอยู่สองรูปแบบครับรูปแบบแรกคือเอกชน รูปแบบที่เป็นเอกชนรูปแบบที่สองเป็นรูปแบบที่รัฐบริหารจัดการ มีเอกชนกับรัฐบริหารจัดการ แบบเอกชนเขาเรียกว่าทุนนิยมฮะ แบบเอกชนเขาเรียกทุนนิยม ถามว่าปัจจุบันมีไหมทุนนิยม 100% เนี่ยอาศัยกลไกตลาดอย่างเดียวไม่มีฮะเพราะทุกประเทศมีรัฐบาลกำกับ ทำให้รูปแบบมันก็กลายเป็นแบบผสมฮะ เป็นส่วนใหญ่ นะครับแบบผสม แบบที่เป็นเอกชนนี่คือทุนนิยมแบบที่รัฐบริหารจัดการก็คือพวกคอมมิวนิสต์ นะครับพวกคอมมิวนิสต์เช่นจีน เกาหลีเหนือ คิวบาพวกนี้เป็นแบบคอมมิวนิสต์ นะครับโลกเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ที่รัฐบริหารจัดการ ประเทศไทยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบไหนแบบผสมครับน้อง ผสม ทุนนิยมแบบผสมนั่นคือทุนนิยมมากหน่อย นะแล้วก็อาจจะมีรัฐเข้ามาแทรกแซงบ้าง นะประเทศไทยใช้ทุนนิยมแบบผสม ในขณะที่บางประเทศอาจจะใช้แบบ สังคมนิยม นั่นคือ ทุนนิยมเหมือนกันแต่อาศัยการรวมกลุ่มคล้ายๆคอมมูนเหมือนกัน นะครับคล้ายๆคอมมูนเหมือนกันเช่นอังกฤษนอร์เวย์สวีเดนอาศัยรูปแบบที่เป็นสหกรณ์อะไรเยอะๆนะในการทำงาน ถ้าเราสอบถามน้องว่า ระบบเศรษฐกิจแบบใด ไม่มีกลไกการตลาดเลย ไม่ต้องอาศัยการขึ้นลงของตลาดอะไรทั้งสิ้น แบบคอมมิวนิสต์ครับ แบบคอมมิวนิสต์นี่ไม่อาศัยกลไกตลาดครับรัฐบริหารจัดการอย่างเดียว ราคาต้องเท่านี้อย่างนี้ นะครับแบ่งปันกันไปเลย ถ้าเราสอบถามว่าระบบเศรษฐกิจแบบใด ที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุด แบบไหนครับเหลื่อมล้ำมากที่สุด แบบทุนนิยมครับ ใช้กลไกตลาดเนี่ยคนรวยก็รวยเอารวยเอา คนจนก็จนเอาจนเอา นะครับนี่คือรูปแบบ นะครับคราวนี้เราถาม GDP นะครับทีนี้ เราต้องมาดูเรื่องการเงินการคลังภาครัฐด้วย การเงินการคลังภาครัฐในประเทศน้องอาจจะต้องรู้จักคำสองสามคำ คำแรกที่อยากให้น้องรู้จักคือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อมันเป็นอย่างไรเงินเฟ้อและเงินตึงตัว เงินเฟ้อเป็นไงครับน้อง เงินเฟ้อ น้องจำไว้นะประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ย ภาวะเงินเฟ้อแบบอ่อนๆเหมาะสำหรับการพัฒนาประเทศครับ ภาวะเงินเฟ้อแบบอ่อนๆเนี่ยเหมาะสำหรับการพัฒนาประเทศ เงินเฟ้อเป็นยังไง เงินเฟ้อ เป็นไงเอ่ย เปิดไฟก็ได้นะแก๊ป นะฮะเงินเฟ้อเป็นแบบไหนเอ่ย ภาวะ